ก็โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมกับช่อง Free Flow CH กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV นะครับผมในคลิปที่ 2 นะ ซึ่งฮีโร่ที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะผมนั่นก็คือ Tachi ตัวละครใหม่ล่าสุดจากเกม ROV นะผมตัวละครแรกที่เราเล่นไปนะก็คือฟอเรนใช่ไหมนะผมตัวละครนี้เราก็จะมาเล่น Tachi กันนะครับ สำหรับผมเล่นไปกี่รอบแล้วนะครับผมสำหรับ Tachi ผมเล่นไป 5 รอบนะผม 5 ครั้งนั่นเองนะครับครั้งล่าสุดก็เล่นไปแล้วนะฮะนี่นะครับแพ้รัวๆเลยคือแบบเปิดเกมแรกนะนี่คือผมเล่น Tachi เกมแรกนะผมโหมดจัดอันดับ มาถึงคือกดโหมดจัดอันดับเลยนะครับผมแล้วแพ้นะครับแพ้เลยนะครับ สำหรับ Tachi ผมบอกเลยว่าเล่นเป็นไหมก็พอใช้ได้ก็พอเล่นเป็นนะผมแต่ก็คือไม่ได้เก่งแบบ pro player ระดับจักรวาลอะไรขนาดนั้นนะผมนะ ไปเราก็จะไปเล่นกันเลยนะผมเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาจนเกินไปนะ สำหรับผมถ้าคิวได้7ตัวก็คือ7ตัวนะผมถ้าไม่เกิน10นาทีผมจะเล่นนะผมไม่เกิน10นาทีนะ เฮ้ยแม็กฟรีเหรอ จะทำคลิปได้เวลาฮีโร่ดีไหมเนี่ย เอ้ยมาเว้ย มาเลยเจอ Tachi คู่ด้วยโอ้โหคลิปนี้นี่มันสุดยอดจริงๆ โชคชะตาสินะเอ้ยต้องพิมพ์แล้ว โชคชะตาสินะ โชคชะตาสินะ ใจตรงการว่าซาน ก็เอาสิเอาสิเอามาก็มาดิ โอ้โหคลิปนี้นี่มันคลิปนี้นี่มันคลิปนี้นี่มัน คลิปนี้นี่มัน วูดแบม อุ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงกว่าวะ เฮ้ยมันเก่งเลยเนี่ย7ตัว ขอ7ตัวได้ไหม เดี๋ยว ได้โอเค โอเคครับ ทำไมมันแรงกว่าวะ ฟิกหลบดีไหมเนี่ย เฮ้ยมันมีอันติแล้วอ่ะ อุ้ยแรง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  เดี๋ยวต้องเคลียร์คลิปก่อน เค เค ฟิกเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดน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 เคถือว่าใช้ได้ อุ้ยถ้าโดน skill หนึ่งมันจะมี slow ด้วยนี่หว่าเพิ่งรู้เลยเนี่ย นี่คือบอกแล้วนะผมไม่แบบมาถึงก็จับเลย7ตัวนะเพื่อน อุ้ยทำไมไม่ตีวะอ๋อกูเห็นละ มันออกแล้ววะซีซีโอเค อุ้ยจุ๊บปึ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 ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว เฮ้ยมันหลบอ่ะอุ้ยไม่โดนไม่โดน โอเค อุ้ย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  โดนโดนโอเคถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ ต่อไปออกเป็น นี่แล้วกัน ได้อยู่นะเพื่อนๆได้อยู่นะครับ ทำคลิปนี่คือแบบ ผมทำคลิปแล้วเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเข้านี้ก่อน ผมทำคลิปนะ ตอนนี้อัดอยู่ จริงจังหน่อยเพื่อนๆอัดอยู่นะก็แบบมาดูกันได้ มา สวัสดี ฟันหนึ่งเซฟ เก็บเลือดก่อน เฮ้ยเวละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเสีย flicker ฟรีไม่คุ้มไม่คุ้ม อุ้ยมันก็เกือบตายนะ กลับบ้านแล้วครับ อุ้ยอุ้ยนี่หนึ่ง Tachi ว่า เอาเรื่องอันนี้เอาแล้วเอาแล้ว โอเค มาจริงจังกันหน่อยอะไรอย่างนี้เลย จริงจังกันหน่อยเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันมีของลุม อุ้ยอุ้ยมันออกตัดเลือดว่ะ อ่ะออกบ้าง ก็ไม่ได้เสียว่าอะไรอยู่แล้ว อู้ Tachi มีตีเด้งเลือดด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย เช็ค ฟัน เช็คไว้ก่อนนะมันเป็นยอดดี เช็คที โอเคไม่อยู่ เอ้น้องได้ข่าวตีไม่โดนพี่เหรออีนี่อุ้ยอุ้ยแม่งแรงกว่าว้าว ว้าว อุ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย อุ้ยทำไมมันแรงกว่าวะ หรือว่าเราบาง น่าจะเป็นอย่างที่สอง ตัดเลือด รอตัดเลือด เช็ค อุ้ย โหดนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ตุ้ม มาดิ โอเคได้อยู่ ไม่ได้จะแพ้สักทีเดียว นิดเดียว เออ ได้อยู่ ใช่ ต่อไปออกอะไรดีอ่ะ เราไม่ออกเหมือนเขาแล้วกันนะ ต่อไปออกเป็นโอมี่เลยละกัน โอเค ของนำทำคุยลุยถุย โอเคได้อยู่7 นาทีแล้ว ต่อไปออกเป็นดาบแดงเลย โหเพื่อนคนนี้ โอ้โหชื่อซองฮี ซองฮีฮีนะไม่ใช่นั้นอะฮีซองฮีซองฮี ไม่ใช่นั้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็เอาดิก็เอาสิเอาสิเอาสิ ไม่ สามตัวสามตัว สนุกดีสนุกดี สนุกสนุกสนุก มา ใครดีกับเรานะครับผมเราก็จะทำการเขาเรียกว่า ไม่ toxic นะครับผมทำตัวดีๆกับเขาแล้วกันนะครับ เฮ้ยเฮ้ย จะไปวะ เคเลย คือ ต้องกด ulti แบบ ค่อนข้างพร้อมกับมันนะผมแบบ คือเปิด ulti ก่อนอะคือใครโดนเปิดก่อนเท่ากับชนะ เอ้ยใครโดนเปิดก่อนเท่ากับชนะบ้างใครโดนเปิดก่อนเท่ากับแพ้นะครับผม เดี๋ยวดิ เช็คพุ่ม ไม่กล้าเข้าแฮะ อ่ะเข้าไปเลยแล้วกันฮึบไม่มี อ่ะไม่มีนี่หว่า ฮึบเข้าเลย อุ้ย แม่งเสียคิว โอเค โหเกือบตาย โห ต้องออกเคียวแล้วมั้งเนี่ย โอ้สนุกครับสนุกจริงๆอันนี้ผมยอมไปคลิปยาวเลยมันสนุกมากนะครับผม อือหือ โอ้เกาะมันเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะออกเกาะเป็นเกาะสะท้อนแล้วกันนะสำหรับขายรองเท้ากันซีซีออกนะครับผม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ อืมเอาให้แบบเกาะพอมีเกาะบ้างนะครับไม่ใช่ว่า เกาะก็ต้องมีนะผม skill ก็ต้องได้อะไรอย่างนี้ ให้เท่าๆกัน เจนพี่ Tachi ค่อยคุยกัน ค่อยคุยฮึบ โอเคจบ จีจี ถือว่าผมชนะนะ ผมชนะ แต่ขออีกตัว สนุกดี สนุกมาก สนุกว่าอะไรสนุก นี่ไง เช่แล้วทูนเบไม่โดน โอ้ fuck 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 ไม่นะ ออกเคียวดีไหมอ่ะ ผมโอ้คนออกเคียวนะ มาออกเคียวดีกว่า เมื่อกี้ผมใช้ skill เหมือนยีน่าไม่โดนด้วยแหละส่วนหนึ่ง อันนี้คือผมเล่นคือผมชนะนะแต่แบบก็คือเล่นต่ออีกแป๊บหนึ่งนะผมรู้สึกว่ามันสนุกดีก็เลยเล่นต่อนะครับ คุณ YouTube รู้จัก Enzo ใหม่ก็ YouTube The Best Enzo นะผมก็เจอกันได้นะครับไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเคมีเคียวพอดี GG ขอบคุณครับ ไปละจบละ นี่แน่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  มันจะออกประกันไหมวะ ไม่ออกด้วยวะ ไม่กูโดนป้อมตีตายโอ้ย นึกว่าจะรอด นึก ว่า จะรอด โห เฮ้ยคลิปยาวแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยคลิปยาวแล้ว แบบโหได้ปกคลิปเลยอะจริงๆพูดเลยว่าได้ปกคลิป เอาอีกตัวก็ได้นะเพื่อนไม่ได้เป็นปัญหา ถ้าจะเอาอีกตัวแล้วก็ อุ๊ยแรงโอ้ เฮ้ยทำไมกูไม่ขายเคียวออกวะ โอ้ยทำไมกูไม่ขายเคียวออกเคียวมันไม่ได้จำเป็นตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวต้องวิ่งไปจบแล้วคลิปยาว อัด14 นาที จบแล้วกันไป วิ่ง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  ใช่ใช่ใช่ YouTube Free Flow CH ไป เย้จริงๆครับผมทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง Free Flow CH กันด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยเด้อบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมคลิปนี้สนุกมากขอบคุณด้วยนะขอบคุณ อะไรไม่รู้นะครับอะไรฮีฮีไม่รู้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย